Death Joke ตลกน่าตาย ดูสนุกชวนฉุกคิดโดยสสส.
ตอนเนี้ยแถวบ้านเราขยะเยอะเหม็นมาก
แล้วคนในชุมชนจัดการกันยังไง
ก็เริ่มแยกกันแล้ว
ดีมากเริ่มแยกขยะ
เปล่าแยกฝ่ายเถียงกันว่าหน้าที่ใคร
ปัญหาชุมชนทุกคนต้องช่วยกันแก้ เพราะมันเกิดมาจากทุกคน โดยเฉพาะที่ส่งผลสุขภาวะ เพราะมันทำให้ป่วยตายได้ เช่นปัญหาขยะ รู้ไหมขยะเป็นที่มาของโรคร้ายแรงต่อร่างกายถึง 92.3% เพราะถ้าจัดการไม่ดีจะเป็นที่เพาะเชื้อโรค บวกกับสารพิษ กลิ่น ฝุ่นละออง ปนเปื้อนไปในอากาศ น้ำ อาหาร ทำให้อาเจียน เวียนหัวท้องร่วง เกิดโรคภูมิแพ้ โรคระบบทางเดินหายใจ โรคปอด โรคผิวหนัง แถมเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ หนู แมลงวัน แมลงสาบ ยุง พาหะนำโรคทั้งนั้น ปัญหาขยะหรือปัญหาชุมชนอื่นๆ แก้ได้ด้วยหลักการจัดการชุมชน 3 อย่างนี้ ลองดู 1. ผู้นำชุมชนพร้อม ใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่ง ขอให้ตั้งใจจริง คุณเองก็เป็นคนเริ่มได้ 2. ชุมชนพร้อม ทุกเพศทุกวัย ทุกใจ ร่วมด้วยช่วยกัน ได้ประโยชน์กันทุกคน และ 3. ความรู้พร้อม ความรู้หาได้จากสื่อต่างๆ ปรึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แลกเปลี่ยนกับชุมชนอื่น อย่างเรื่องขยะ แต่ละบ้านก็ช่วยกันแยกขยะ พวกขวดกระดาษกระป๋องเอาไปขาย เศษอาหารก็เอามาทำปุ๋ย ใส่ต้นไม้ในชุมชน หรือปลูกผักเอาไว้กินเอง หรือเอาปุ๋ยไปขายได้อีก ทั้งหมดนี้ต้องช่วยกัน ปัญหาก็หายไป ดีไม่ดีมีรายได้ชุมชนเพิ่ม การจัดการชุมชนเอาไปใช้ได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะงานบุญประเพณีปลอดเหล้าจะลดอุบัติเหตุ จะชวนกันออกกำลังกาย หรือการสอนเพศศึกษาก็ยังได้ ถ้าอยากให้ชุมชนน่าอยู่ เริ่มได้ที่ทุกคนลงมือทำนะจ๊ะ
เข้าใจเรื่องการจัดการชุมชนแล้วนะ
โอ้ยชุมชนเราก็เริ่มใช้คำนี้กันแล้ว
อ้าวไหนบอกว่าแยกฝ่ายกันอยู่
ก็ใช่สิ ก็เวลาเจอหน้าอีกฝ่ายหนึ่งก็ตะโกนจัดการมันเลย
เขาไว้ช่วยกันจัดการปัญหา